ขอบคุณค่ะนะคะกราบสาธุบุญหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ที่เมตตานะคะ
สองค่ะ
ผลไม้หวานๆให้ลำดวนวันนี้นะคะ
สามค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสาด้วยนะคะ
สี่
ค่ะที่เมตตาเปิดร้านให้ในช่วงเช้านะคะแม่จ๋า
ค่ะ ห้า ค่ะ หก ค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
เก้าค่ะ
และสิบค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สิบ
เดี๋ยวแม่จะเอง
สิบสิบ
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้เมตตาเอ็นดูนะคะ พังลำดวนเสมอมาวันวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญกับท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ปิดร้านให้ลำดวนนะคะขอบพระคุณนะคะ
ดูได้ยัง
คุณแม่มาริสานะคะ ที่เมตตาเปิดร้านให้ในช่วงเช้านะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ เลิกงานมาอ้วนได้ทานช่ำๆเลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อ้วนเขียวแก้มตุยเลยนะคะ ตาสวดตาใสแห้งค่ะ
ย่าไหม ไปไหม ย่าไหมไป เนี่ยอยู่กับพ่อเลยเดินทาง โรงเรียนด้วยนะ ครับ ไปอยู่กับย่าสบายเลย ย่าพาไปวัด ย่าเรื่องลูกชายหลานชายหลานสาว เนาะไปรับทุกวันเลย
หวานหวานช้ำเลยนะคะ วันนี้มีกล้วยอ้อยสับปะรดแล้วก็แตงโมนะคะ อารมณ์ดีมากนะคะ วันนี้ อ้วนชอบใจนะ ลำดวนถูกใจสิ่งนี้ค่ะแม่แม่ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ถูกใจสิ่งนี้วาซานนะคะลำดวน แอคชั่นใส่กล้องตลอด เจอกล้องยังต้องหันมุมนี้ตลอดเลย ไม่เคยทำตัวฟรีสไตล์เลยเธอแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกตลอดเลยนะ ผลนะผลนะคะต้อง ถ้ากินต้องมี action ด้วยนะ ค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เข้านอนแต่หัววันนะคะ ฝันดีทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณและสาธุบุญกับท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโยขอบพระคุณคุณพ่อวัดกับขอบพระคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะให้อ้วนดวนนะคะ ขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำดวนด้วยนะคะ